สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพ่อพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยเจ้าค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นคือสโลแกนนั่นนะคะ พูดทุกคลิปล่ะค่ะพี่น้องยานพี่น้องบ่ฮูเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็จะมีคนมาเขียนคอมเมนต์อย่างที่ว่าคลิปที่แล้วเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องเจ้าค่ะคลิปที่แล้วที่ผ่านมาก็มีคน อยากแสดงความคิดเห็นว่างั้นน่ะนะคะ ก็ไม่เป็นไรหม่อมแม่อ่านเจอแล้ว หม่อมแม่ก็หยิบยกขึ้นมาตอบบนเวทีแล้วกันมีการตอบใต้คลิปแล้วแหละ แต่มันก็คือเป็นงานถนัดตอบแบบนั้นก็คือตอบธรรมดาโลกไม่จำก็จำเป็นต้องถ้าอ่านเจอนะพี่น้องนะก็เอามาตอบขึ้นเวที เพราะว่าคุณมีความแสดงความคิดเห็นมาเราถูกใจก็เลยหยิบยกมาเป็นพิเศษนิดนึงอ่ะนะคะ ก็เม้นนี้ฝากไปถึงคนที่เขียนมาแล้วกันคนที่ชื่ออะไรคุณพ่อคุณแม่เป็นภาษาไทยอะไรยังไง เพราะว่าไอ้คุณพ่อคุณแม่หม่อมแม่เนี่ย ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษค่ะนะคะบ่ได้เป็นฝรั่งนะจ๊ะแต่ว่าหม่อมแม่ได้ได้ผัวฝรั่งซื่อๆอันนี้คือชัดเจนนะฉะนั้นก็คือคนที่เขียนมาเนี่ยอะไร Helmut เพิ่นว่า Henkelmann เพิ่นว่า Henkelmann ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าสื่อสารเป็นภาษาอะไร ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะเป็นประมาณ Helmut ประมาณนะ Helmut ประมาณนั้นแหละตัว H ตัว E ตัว L M U T แล้วก็นามสกุล H E N K E L M A N N อย่างนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ Helmut Henkelmann อย่างนั้นก็แล้วกันนะคะ เจ็บแสบถึงกระดองใจไหมก็ไม่อะนะคะ แต่เพียงแต่ว่ากับการที่จั่งซี่มรึงกะเขียนมาน้อ นำไปด่าเด็กทำไมอ่ะสั้นๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะเพิ่นเขียนมานำไปด่าเด็กทำไมอ่ะก็มาตอบนะก็มาตอบจ้ะนะคะ Helmut Helmut หางเสือเรือเหรอหรือยังไงคะหางเสือเหรอหรือยังไงอะไรอย่างไรอ่ะก็ว่ามาก็ไม่เป็นไรก็เขียนมาต่อไปก็เป็นปกตินะจ๊ะก็มาก็มาฟังหน่อยก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องไปถามใครอีกโง่ๆนะจ๊ะฉะนั้นก็คือโอเคค่ะพี่น้องค่ะนี่คือสิ่งที่เขาเขียนมาบอกว่านำไปด่าเด็กทำไมนั่นแหละเป็นเพราะว่าเมื่อวานมาดามหน่อยทำคลิป ในส่วนของหยิบยกเอาจากเพจ ดังไม่ดังก็ว่ากันไปนั่นนะคะเพจไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยหรือเพจดังอะไรยังไงเราก็ไม่รู้แต่เพจพวกนี้มันจะมีเยอะแยะมากมายในกรณีอวยสายแวดวงหมอลำอวยบอลืมหูลืมตาอวยปัญญาอ่อนนั่นแหละมาดามหน่อยได้เห็นแล้วก็แค่เอาขึ้นมาเล่าสู่ฟังนั่นเป็นการที่ พูดพาดพิงอย่างที่ว่าในแวดวงหมอลำมันก็มีเยอะแยะมากมายแล้วคนที่อยู่ในกระแสก็มีเยอะแยะมากมายที่เราติดตามอยู่ดีบ้างไม่ดีบ้างชื่นชมชื่นชอบไม่ชื่นชมไม่ชื่นชอบมันก็มีปกติแต่หนึ่งในนั้นก็คือคู่จิ้มเต้าจันไรบรรลือโลกแล้วก็ที่ชาวโลกก็ให้ฉายาว่าเป็นคู่เนรคุณนั่นแหละค่ะมาดามหน่อยก็เลยเอามาวิจารณ์ว่า คลิปนั้นเน้นไปที่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นวิจารณ์กรณีเพจนี้มึงเอาสมองส่วนใดคิดชาวโลกเขามีตาอยู่นั่นล่ะมันไปวิจารณ์แบบอวยกันจนสี่ห้าเข้าใจบอฉะนั้นก็คือมาดามหน่อยเห็นแล้วก็แค่หยิบยกมาอธิบายต่อมาขยายต่อบางคนอาจจะไม่ได้ยินบางคนอาจจะไม่ได้รู้หรือรู้เพราะว่าเพจพวกนี้ เพจตอแหลนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเพจที่อวยบนลืมหูลืมตาอวยสแต็กแรกครีนั่นแหละมันก็เลยอวยเกินไปไงพี่น้องคะไม่ได้บอกว่าโอเคไปเกลียดไปชังไปนู่นไปนี่หรอกก็ไม่ได้ว่าหรอกพี่น้องค่ะเพียงแต่ว่ากับการที่เขากระทำตัวแบบนี้ซึ่งเราเห็นเราติดตามอยู่แล้วกระทำตัวไม่ดีเราก็ เป็นคนของโซเชียลมีเดียเป็นคนของสื่อสาธารณะคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่คนที่นางนางอยู่บ้านเฮ็ดหน้าเฮ็ดไห้ สีกันอยู่ในมุงแล้วเอากล้องไปตั้งละก็มาเผยแผ่ค่ะมันกับบ่แมนเหตุการณ์ที่พูดถึงไอ้เด็กเนรคุณเด็กคู่จิ้มเต้าจันไรที่ หวงแหนของพวกเมืองเมืองปัญญาอ่อนนั่นน่ะก็คือเขาทำไม่ดีถ้าจะพูดตามจริงก็แค่อธิบายก็แค่นั้นเองแต่ถ้าพูดถึงว่าคลิปเมื่อวานไม่ได้คลิปไปด่าเขาเพียงแต่อธิบายว่ามีเพจเพจหนึ่งแล้วมึงก็ไปย่องก็บ่มีหูมีตาไปย่องไปเยินย่อหอหมกไปเขาเรียกอะไรชื่นชมกันเกินไปไปโปรโมทโปรโมชั่นเกินไปในส่วนที่บอกว่าดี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 เลิศประเสริฐศรีแล้วแถมเอาไปพูดพาดพิง ก็ก็ไม่ได้เชิงพาดพิงหรอกเขาก็มีสิทธิ์พูดได้นั่นแหละก็คือเอาไปเปรียบเทียบกับซุปเปอร์สตาร์ขนาดนั้นอย่างเช่นแอนบอยอย่างเช่น เอ็น วาย อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าโอ้โหก็แค่อธิบายว่ามึงกับเบิงโตมึงก่อนแน่กับการที่มึงจะไปบอกว่าโอ้โหดีขึ้นแล้วนะคู่มาแรงแซงทางโค้งจะแซงแอนบอยนั่นแหละคือสิ่งที่มาดามหน่อยอธิบายในคลิปนั้นนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าไปตำหนิติเตือนติติง พวกที่ทำเพจขึ้นมาเข้าใจอยู่ว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเป็นพวกไม่เดียวกันกูก็ไม่รู้แต่เป็นพวกประเภทโดนว่าจ้างมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็ตั้งเพจขึ้นมาแล้วก็ไปอวยมาดามหน่อยไปเห็นตรงนั้นก็เลยเอามาอธิบายว่ากับการที่อธิบายว่าไปยื่นจอหอหมกไปโอ้โห เด่นดังอะไรยังไงแล้วมาดามหน่อยก็อธิบายบอกว่าเสียงหายก็เงียวใส่ปีบเสียงหายก็ตีปีบเสียงเตะปีบกูก็ยังมวนกลัวหรือว่าเด็กหน่อยห้องไหแงแงแงมันก็ยังสิมวนกลัวไอ้ไอ้ครูจิ้มเด้าจันไรเนี่ยมันบ่พัฒนาเลยเพราะในเพจนั้นบอกว่าพัฒนาขึ้นมามากแล้วจะจะมาช่วงนี้คู่นี้เป็นคู่อายุน้อยอายุเท่านี้เท่านี้แล้วก็จะเป็นคู่จิ้มคู่จิ้นที่มาแรงอันดับหนึ่งแซงแอนบอยพุนพุนพุนว่าไปเอออ่าเผยชื่อด้วยว่าจะแซงแอนบอยจะแซงนกยูกิเอ็นวายนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยได้ฟังแล้วก็สี่ห้าไงก็เลยเอามาอธิบายเมื่อวานแล้วมันก็มีคนที่ชื่อเฮลมุดนี่แหละ <coughs> เฮลมุดเฮลมุดอะไรของมันนี่แหละพี่น้องคะเฮลมุดนี่แหละมุดมองใดของมึงล่ะเฮลมองใดของมึงล่ะนะก็มาเขียนบอกว่านำไปด่าเด็กทำไมนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็เลยจะขอขึ้นมาตอบเหตุการณ์นี้มึงฟังให้ดีแค่ขี้แตรดีๆนะอีหามึงเป็นผู้ชายไม่ยิ่งล่ะแต่ว่ากูตีเป็นไม่ยิ่งกันแล้วกันนะคะอีเฮลมุดอีเฮลมุดเฮนเค้นแมนนะคะฉะนั้นก็คือกับการที่มึงมาเขียนนั่นคือจังสีมึงก็เขียนให้กูเพราะว่าอะไรคะมึงก็น่าจะรู้นะรู้สึกว่ามึงจะอีชื่อคนนี้จำได้กับคล้ายกับขายอยู่นะพี่น้องนะว่ามันมาตอแยอยู่บ่อยๆเหมือนกันก็ไม่เป็นไรเอาขึ้นเวทีสักหน่อยเพราะว่าเป็นคำคอมเมนต์ที่ถูกใจหม่อมแม่หม่อมแม่ก็เลยหยิบยกขึ้นมาตอบสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะตอแยก่อนหน้านั้นก็มีหลายคลิปอยู่นะก็ไม่มีการบล็อกกันนะคะพี่น้องค่ะก็เขียนมาก็ขอบคุณเด้อที่เข้ามาแต่ที่แน่ๆก็คือนำไปด่าเด็กเขียนอย่างจังสี่มึงก็เขียนมาด่ากูจังสี่มึงก็เขียนมาหากูเนาะมึงก็บ่ปัญญาอ่อนคักเนาะหามึงเอ้ยจังจังใดมึงก็บ่ฮู้จักเขาเรียกอะไรนะพี่น้องนะจังสี่ก็เขียนมานั่นแหมไม่ได้เป็นอย่างในคลิปนั้นเขาบ่ได้บอกว่าด่าหรือด่าก็บ่เป็นอย่างดอกค่ะพี่น้องค่ะถามแบบโง่ๆกลับไปก็แล้วกัน มันเป็นคนในโซเชียลหรือเปล่าล่ะมันเป็นหมอลำหรือเปล่าล่ะมันเป็นคนที่โด่งดังในโซเชียลมีเดียหรือเปล่าล่ะโด่งดังตอนที่อยู่กับวงใหญ่เขานั่นนะวงที่ปลูกปั้นวงแรกนะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นก็คือกับการที่เป็นแบบนี้แล้วหมาที่ไหนเขาก็ดูทั่วโลกเขาก็ดูแต่ไอคนที่มันเอาเอาเพจบ้าบอคอแตกนั่นน่ะมาสร้างเพจขึ้นมาแล้วก็ไปยกยอปอปั้นนั่นน่ะแล้วเอาไปยกอ่าเทียบกับซูเปอร์สตาร์เขาเทียบอยู่ฟ้าไปเทียบกับฟ้าเจ้าของอ่ะอยู่ ขี่สี่กันกับบ่งจักเบิ่งเจ้าของนั่นน่ะไอไอที่ขั้นแก้วก็คือ เสียงพัฒนาเสียงดีขึ้นแล้วอุ้ยเต้นดูดีทำดูดีอะไรดูดีหมดเลยตอนนี้ก็เป็นคู่จิ้น คู่จิ้มที่มาแรงกำลังจะแซงบอยแอนพนวานั่นแหม่พี่น้องค่ะโอ้ยมึงเอาส่วนไหนคิดก็แค่อธิบายตรงนั้นเองแต่มึงเอามาเขียนบอกว่านำไปด่าเด็กหน่อยให้หยังบ่แค่ขีดแตรดมึงก่อนนะฟังบ่ได้ซับจับมากกระเดียดนี่ล่ะหรือสิให้กูไปด่ามึงบ่เออเดี๋ยวกูสิตามไปอยู่มึงเป็นไผล่ะชื่อโคตรพ่อโคตรแม่มึงตั้งให้เป็นชื่อผู้ใดล่ะเป็นชื่อหยังล่ะภาษาไทยอันแม่งไปสีกับฝรั่งได้ลูกมาเป็นฝรั่งเตมันคือใส่คำว่า Helmut นี่นะอ่านะคะฉะนั้นก็คือกับการที่มาเขียนให้กรูแบบนี้เช็คประวัติกูก่อนว่ากับการเขียนมาถ้าถูกตาต้องใจหม่อมแม่นี่นะหม่อมแม่ตอบทันทีนะจ๊ะฉะนั้นหม่อมแม่ไม่ได้แคร์สื่อนะเพราะว่าเขียนมาเราตอบไปก็เป็นปกติเหตุการณ์นี้ก็คือเขียนมาเราก็ตอบไปก็เป็นปกติแฟร์ๆไม่โกงนะจ๊ะฉะนั้น Helmut เจ้าขาเนี่ยนะแค่ขี้แตรดมึงก่อนแล้วค่อยมาเขียนไอ้เขียนโซโง่แบบนี้ไม่ต้องนะคะเออไปดิดแตรดเล่นอยู่ในห้องมึงหรือว่าสันมึงก็ไปอันอันเคลียร์ขี่แตรดมึงจักน้อยมึงจังสิฟังได้ซับมึงจังสิจับมากกระเดียดได้นะจ๊ะฉะนั้นก็คือไปจัดการจังนั้นก่อนถ้ามันเงียนหลายกับไปเอาถูเสาไฟสก่อนนะอ่าแต่ว่ามันก็สิบ่มีหรอกรุ่นนั้นนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า มัน เขาเรียกอย่างนะพี่น้องนะโอ้คนรุ่นนี้ปัญญาอ่อนแบบนี้นั่นน่ะมันเฮ็ดหยังกับบ่ได้ดอกนอกจากที่มันไปสีก็พอมันนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็ฝากไปหามึงคนเดียวนั่นล่ะนะจ๊ะก็เขียนมาอีกก็หมอแม่รอตอบอยู่นะจ๊ะเพราะว่าหมอแม่เนี่ยเป็นเมียฝรั่งว่างงานนะจ๊ะก็เขียนมาค่ะตอบให้นะจ๊ะตอบทุกคอมเมนต์ในกรณีที่ถูกใจพิเศษพิเศษของหม่อมแม่นะจ๊ะนะจ๊ะโอเคขอบคุณทุกเสียงทุกสายค่ะพี่น้องจ้าค่ะขอโทษขออภัยที่ใช้วาจาที่ไม่สุภาพต่อท่านที่เป็น เอฟ ซี ตลอดการที่เคารพเป็นผู้ที่สนับสนุนช่อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็มีแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละที่มาขอส่งตริงแบบนี้หมอแม่ก็จัดให้เพราะว่าเป็นเมียฝรั่งว่างงานรอคอนเทนต์อยู่พอดีนะจ๊ะขอบคุณทุกอย่างทุกสายจริงๆสวัสดีค่ะ